สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอนเงินเข้าบัญชี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน 1,000 บาทนะครับที่ได้รับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมตรงนี้ทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้จริงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูนะครับใครสนใจอยากจะทำรายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมจำนวนเงินอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับจะถอนเข้าที่บัญชี TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาทำการถอนเงินให้ดูวันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin นะครับเป็นแอปเล่นเกมนะครับใครสนใจหรือว่าใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับส่วนใครที่มีแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นและก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินกันนะครับในคลิปนี้จะถอนที่ 1,000 บาทเลยนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตอัปเดตตัวแอปกันก่อนนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราดูที่แท็บเมนูด้านล่างได้เลยนะครับมีทั้งหมด 4 เมนูด้านล่างเนาะตรงนี้เลยนะครับก็ให้เรากดมาที่เมนูฉันนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมี 3 เมนูด้านบนนะครับให้เรากดไปที่อันที่1นะครับกรุณานะครับป้อนรหัสการเชิญนะครับถ้าเรามีรหัสการเชิญของเพื่อนเนี่ยก็สามารถใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ก็สามารถใช้รหัสโค้ดตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินก็กดมาที่ฉันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มการถอนเงินตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูก่อนนะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับ200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับไม่มีการจำกัดจำนวนครั้งในการถอนเงินถ้าเรามีคะแนนมากกว่า 1,000 บาทนะครับผมหรือประมาณ 2,000 3,000 4,000 เนี่ยเราก็สามารถแลกในวันเดียวได้เลยนะครับกดแลกต่อเนื่องได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีคะแนนครบอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมก็จะเลือกเป็น 1,000 แล้วก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็กดถอนเงินด้านล่างนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยก็คือเรากรอกแค่เบอร์ wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับผมได้กรอกไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่เคยถอนอยู่แล้วเนี่ยมันจะบันทึกเบอร์ไว้ให้เราโดยอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องกรอกซ้ำนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยถอนเนี่ยก็ค่อยไปกรอกตอนที่เราจะทำการถอนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็น ประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปเนาะในวันที่ 9 เดือน 8 นะครับเวลา 15:20 น.มูลค่า 1,000 บาทนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับผมสำหรับยอดเงินตรงนี้นะก็ตามที่ทางแอปเขาแจ้งไว้นะครับผมก็คือไม่เกิน 1-3 วัน เงินจะเข้าที่ TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับวิธีการเล่นนะครับในส่วนของตัวแอปนี้กันนะครับว่าวิธีการเล่นแล้วก็ทำเงินเข้า Wallet เนี่ยต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นหน้าหลักนะครับในส่วนของหน้าแรกในการทำภารกิจด้านบนตรงนี้นะครับจะมีภารกิจให้เราทำเนาะอันแรกนะครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับในการลุ้นรับในส่วนของคะแนนตั้งแต่หลัก10ขึ้นไปนะครับแล้วก็เข้ามาเล่นตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับการหมุนวงล้อเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาเล่นได้เลยเนาะเกมสุดฮอตนะครับผมก็จะเป็นเกมให้เราติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับสำหรับอันที่ 3 ตรงนี้จะเป็นการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับผมในการดูนะครับก็จะได้รับคะแนน 50 คะแนน ต่อไปก็จะเป็นโค้ดอั่งเปานะครับตอนนี้ยังไม่มีโค้ดอั่งเปาเนาะก็รอติดตามกันได้นะครับอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ได้รับเงินเยอะ และก็เร็วที่สุดละในการแนะนำเพื่อนนะครับใครที่อยากมีรายได้เพิ่มก็มาแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมตรงหน้านี้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นภารกิจทั้งหมดนะครับที่เราสามารถติดตั้งดาวน์โหลดแอปในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับตัวเกมนะครับแนะนำให้เราเลือกแอปที่ไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนาะมันจะคุ้มกว่านั่นเองนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมมินิเกมนะครับโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเราก็สามารถกดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเมนูที่4นะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับในการทำภารกิจเช็คอินนะครับกดชวนเพื่อนนะครับผมแล้วก็ภารกิจรายวันนะครับทำได้เลย เมนูที่ 4 ก็จะเป็นการถอนเงินนะครับตามที่ผมได้ถอนเงินให้ดูนะครับก็รอการตรวจสอบยอดเงินนั่นเองแอปนี้เล่นง่ายแล้วก็อัปเดตค่อนข้างบ่อยแล้วนะในส่วนของตัวแอปนะครับใครสนใจก็ค่อยไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูนะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาทำการถอนเงินให้ดูวันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin นะครับเป็นแอปเล่นเกมนะครับใครสนใจหรือว่าใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับส่วนใครที่มีแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นและก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินกันนะครับในคลิปนี้จะถอนที่ 1,000 บาทเลยนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตอัปเดตตัวแอปกันก่อนนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราดูที่แท็บเมนูด้านล่างได้เลยนะครับมีทั้งหมด 4 เมนูด้านล่างเนาะตรงนี้เลยนะครับก็ให้เรากดมาที่เมนูฉันนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมี 3 เมนูด้านบนนะครับให้เรากดไปที่อันที่1นะครับกรุณานะครับป้อนรหัสการเชิญนะครับถ้าเรามีรหัสการเชิญของเพื่อนเนี่ยก็สามารถใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ก็สามารถใช้รหัสโค้ดตรงนี้ในการ รับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินก็กดมาที่ฉันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มการถอนเงินตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูก่อนนะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับ200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับไม่มีการจำกัดจำนวนครั้งในการถอนเงิน ถ้าเรามีคะแนนมากกว่า 1,000 บาทนะครับผมหรือประมาณ 2,000 3,000 4,000 เนี่ยเราก็สามารถแลกในวันเดียวได้เลยนะครับกดแลกต่อเนื่องได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีคะแนนครบอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมก็จะเลือกเป็น 1,000 แล้วก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็กดถอนเงินด้านล่างนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยก็คือเรากรอกแค่เบอร์ wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับผมได้กรอกไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่เคยถอนอยู่แล้วเนี่ยมันจะบันทึกเบอร์ไว้ให้เราโดยอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องกรอกซ้ำนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยถอนเนี่ยก็ค่อยไปกรอกตอนที่เราจะทำการถอนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปเนาะในวันที่ 9 เดือน 8 นะครับเวลา 15:20 น.มูลค่า 1,000 บาทนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับผมสำหรับยอดเงินตรงนี้นะก็ตามที่ทางแอปเขาแจ้งไว้นะครับผมก็คือไม่เกิน 1-3 วันเงินจะเข้าที่ TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับวิธีการเล่นนะครับในส่วนของตัวแอปนี้กันนะครับว่าวิธีการเล่นแล้วก็ทำเงินเข้า Wallet เนี่ยต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นหน้าหลักนะครับในส่วนของหน้าแรกในการทำภารกิจด้านบนตรงนี้นะครับจะมีภารกิจให้เราทำเนาะอันแรกนะครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับในการลุ้นรับในส่วนของคะแนนตั้งแต่หลัก10ขึ้นไปนะครับแล้วก็เข้ามาเล่นตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับการหมุนวงล้อเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาเล่นได้เลยเนาะเกมสุดฮอตนะครับผมก็จะเป็นเกมให้เราติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับสำหรับอันที่ 3 ตรงนี้จะเป็นการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับผมในการดูนะครับก็จะได้รับคะแนน 50 คะแนน ต่อไปก็จะเป็นโค้ดอั่งเปานะครับตอนนี้ยังไม่มีโค้ดอั่งเปาเนาะก็รอติดตามกันได้นะครับอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ได้รับเงินเยอะ และก็เร็วที่สุดละในการแนะนำเพื่อนนะครับใครที่อยากมีรายได้เพิ่มก็มาแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมตรงหน้านี้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นภารกิจทั้งหมดนะครับที่เราสามารถติดตั้งดาวน์โหลดแอปในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับตัวเกมนะครับแนะนำให้เราเลือกแอปที่ไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนาะมันจะคุ้มกว่านั่นเองนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมมินิเกมนะครับโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเราก็สามารถกดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเมนูที่4นะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับในการทำภารกิจเช็คอินนะครับกดชวนเพื่อนนะครับผมแล้วก็ภารกิจรายวันนะครับทำได้เลย เมนูที่ 4 ก็จะเป็นการถอนเงินนะครับตามที่ผมได้ถอนเงินให้ดูนะครับก็รอการตรวจสอบยอดเงินนั่นเองแอปนี้เล่นง่ายแล้วก็อัปเดตค่อนข้างบ่อยแล้วนะในส่วนของตัวแอปนะครับใครสนใจก็ค่อยไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูนะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ